สวัสดีตอนเที่ยงนะครับ สวัสดีครับ ผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ ตอนเที่ยงนะครับ แดดร้อนมากเลยนะครับ ผมก็จะมาเด็ดแขนงนะครับ เด็ดแขนงให้กับต้นกล้าเมลอนนะครับ ก็ นี่ครับ ก็แขนงต้นกล้าเมลอนนะครับ เพิ่งเด็ดไปเมื่อวานก็ หักจับมาอย่างนี้เลยนะครับ เพื่อนๆก็หักไปเลยนะครับ แค่นี้เองนะครับ เขาแขนงขึ้นมาเร็วมากนะครับ ขึ้นมาอีกแล้วครับเมื่อวานก็เด็ดไปนะครับ ก็ไล่เด็ดเขา เพื่อเรายังไม่ต้องการข้อนี้นะครับ ผมต้องการข้อที่10นะครับ ข้อที่10ขึ้นไปนะครับ ก็เด็ดเขาออกเลยนะครับ อันนี้ก็เด็ดเขาออกไปนะครับแขนง เราจะไม่ต้องการนะครับ ดอกก็เหมือนกันนะครับ ดอกด้วยนะครับ แต่เด็ดแขนงตอนเช้ากับ ตอนเช้าก็ได้นะครับ ตอนเที่ยงก็ได้นะครับ ตอนเที่ยงแดดก็จะแรงนะครับ ตอนเที่ยงแดดเขาจะแรง ตอนเที่ยงแดดเขาแรงแรงมากเลยนะครับ เพื่อนๆดูแดดนะครับ พระอาทิตย์ เต็มที่เลยนะครับ แดดแรงมากนะครับเที่ยง ผมก็จะมาดูก็3เวลานะครับ นอกจากวันหยุดนะครับ ผมก็จะไม่ได้มาดูนะครับ ก็เมื่อเช้าผมก็ให้อาหารทางใบไปแล้วนะครับ น้ำหมัก ปลาร้านะครับที่ผมให้ อันนี้ก็แดดแรงอยู่นะครับเพื่อนๆ ก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ ผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวตอนเย็นผมก็จะมาถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ ตอนเย็นก็ มาสำรวจอีกทีนึงนะครับ เมื่อวานผมเจออุปสรรคนะครับ เจอ เลี้ยมดนะครับ มดมาทำไข่ทำรังในต้นเมลอนฝั่งนู้นนะครับถุงดำนะครับเมื่อวานผมเขี่ยจัดการไปแล้วนะครับ ใช้น้ำหมักยาเส้นราดไปเลยครับ กับไอโคนาม่านะครับ ก็ ทีนี้ผมชะล่าใจครับ ผมไม่ได้มัดไอ้นี่นะครับ มัดเชือกมัดผ้าใส่น้ำมันนะครับนี่ครับทุกคน ผ้าผมมัดใส่น้ำมันไว้เลยครับอย่าย่าผมค่อยตัดนะครับ ก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ ผมมีทำไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมเด็ดแขนงก่อนนะครับ